สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูผัดเผ็ด นี่ครับ ผัดเผ็ดกระดูกหมูอ่อน ก็600 กรัมซื้อมาจากที่ห้างมันเป็นชิ้นนะครับเราไม่สามารถบอกได้ว่าจะเอาครึ่งกิโลอะไรเงี้ยก็หยิบทั้งชิ้นมาชั่งมาแล้วมัน600 กรัมก็คือ6ขีดนั่นแหละ หั่นเป็นชิ้นกำลังดีนะครับ ล้างทำความสะอาดเอาไว้ พริกแกงเผ็ด1ช้อนโต๊ะนะครับที่ใส่แค่1ช้อนโต๊ะเพราะว่า อันนี้โจ๊กตำพริกจินดาแดงเข้าไปด้วย12 เม็ด นะครับเพิ่มความเผ็ดร้อนเลยเราใช้พริกแกงแค่1ช้อนเท่านั้น อันนี้พริกชี้ฟ้านะครับเอาไว้สำหรับโรย มะเขือพวง1ถ้วย พริกไทยอ่อนนะครับก็ครึ่งถ้วยแหละ อันนี้เป็น หน่อไม้ดองแบบเส้นๆนะครับอันนี้ต้มแล้วเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับถ้วยเล็กๆอันนี้ปริมาณแล้วแต่ครับถ้าเพื่อนๆชอบเยอะก็ใส่เยอะนิดนึงถ้าชอบน้อยๆก็ไม่ต้องใส่หรือใส่น้อยๆก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป้าหมายเราคือผัด กระดูกอ่อนแต่ผัดหน่อไม้ดองเนี่ยมันจะแซ่บมากเวลาผัดเผ็ดๆนะ ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับมีเท่านี้เลย แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดเครื่องปรุงจะมีน้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลครับผมเอาไว้ตัด โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลา ก็น้ำมันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงก่อน เสร็จแล้วก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ อันนี้สูตรพริกแกงเผ็ดก็ของโจ๊กมีครับในช่องเพื่อนๆลอง search ได้เลยครับพริกแกงเผ็ดนายต้มโจ๊ก ตำเองหอมอร่อย เสียเวลาแป๊บเดียวครับ นี่นะครับผัดจนเหลืองเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำปลาครับผมเอาไปผัดกับพริกแกงเลย ตามด้วยพริกจินดาแดงนะครับ อันนี้เพิ่มความเผ็ด พอเริ่มเหลืองก็จะเป็นกระดูกซี่โครงอ่อนนะครับที่เราหั่น ล้างทำความสะอาดเอาไว้ นี่นะครับผัด ให้มันสลดแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้เราจะเติมน้ำเพื่อจะเคี่ยวกระดูกสักครู่นะครับ เอาแค่พอท่วม ประมาณนี้ฮะ เพราะว่ากระดูกอ่อนค่อนข้างจะ สุกยากกว่าเนื้อหมูแหละแต่ไม่ได้ยากถึงขั้นว่าเหมือนกระดูกเล้งอะไรพวกนี้นะฮะ เราก็เร่งไฟครับผมตรงนี้ พอเราตุ๋นมาสักครู่นะครับพอกระดูกมาเริ่มสุกก็คือเนื้อแดงๆเนี่ยมันเริ่มหายไปแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับโจ๊กจะใส่มะเขือพวงลงไปเลยเพราะว่าวันนี้อยากทานมะเขือพวงสุกนะครับ คุณแม่ทานด้วยก็จะต้องนิ่มนิดนึงถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานมะเขือพวงแบบกึ่งสุกกึ่งดิบก็เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวจนกระดูกสุกนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้กระดูกอ่อนโจ๊กเปื่อยแล้วนะครับ โจ๊กก็จะใส่หน่อไม้ดองนะครับที่เราต้มไปแล้วนะครับ อันนี้มันสุกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราต้มเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตอนหลังๆได้ พอเดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้วนะฮะ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆชอบ มะเขือพวงแบบกึ่งสุกกึ่งดิบก็ใส่ที่หลังแต่พอดี วันนี้ต้องทานทำเละๆนิดนึงเพราะว่าคุณแม่ทานด้วยนะครับ นี่ครับพอเคี่ยวมาน้ำมันจะขลุกขลิกอย่างนี้นะครับเราก็จะเริ่มปรุงรส เมื่อกี้เราใส่น้ำปลาไปแล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นซอสปรุงรสนะครับ ก็คือซอสฝาเขียว ให้มันหอม น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ ให้พอ มีความนัว น้ำตาลทรายตัดรสเล็กน้อยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พวกผงปรุงรสผงชูรสอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะได้กลมกล่อมนะฮะ เราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน มันจะเป็นผัดน้ำขลุกขลิกเกือบแห้งเลยนะครับ เสร็จแล้วอันดับต่อไปจะเป็นพริกไทยอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าอันนี้หอมๆนะครับแล้วก็ ผัดสักแป๊บหนึ่งให้ พริกไทยอ่อนกับพริกชี้ฟ้ามันเริ่มสุกครับมันจะมีกลิ่นหอม เฉพาะตัวออกมานะครับ ตบท้ายด้วยใบกะเพรา1ถ้วยใหญ่ๆใส่เยอะๆครับ หอมดีแล้วก็ผัดให้กะเพราสลดนะครับ นี่นะฮะ เป็นนั้นเสร็จครับผมปิดไฟได้ ผัดเผ็ดกระดูกอ่อนใส่หน่อไม้ดองในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ ตอนนี้อยากได้ข้าวสวยร้อนๆแล้วก็พริกน้ำปลาสักถ้วยหนึ่งนะครับอร่อยมาก หิวข้าวเลยทีเดียว ส่วนผสมโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูหลักๆเลยก็คือตุ๋นเจ้ากระดูกนิดนึงสักพักหนึ่งให้มันสุกนะครับหรือไม่ก็หั่นเป็นชิ้นบางๆหน่อยแล้วก็ตุ๋นแป๊บๆหน่อไม้ก็ต้มก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะเราซื้อมาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างก็ต้มก่อนนะครับ แล้วก็ผัดประมาณนี้นะครับ เครื่องปรุงต่างๆก็ตามนี้เลย ปรับเปลี่ยนได้ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดไปหวานไปอะไรอย่างนี้หรือว่าเค็มนิดๆอะไรอย่างนี้ก็ปรับปรุงเอานะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอทำอาหารง่ายๆของโจ๊กนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับจะได้มีเมนูอาหารง่ายๆแบบนี้มาแชร์เพื่อนๆบ่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากบ๊ายบายสวัสดีครับ